ชมนะครับเนาะ จะพามารับชมพี่น้อง พ่อศักดิ์นะครับเนาะ ขับโค้งสุดท้ายเนาะพี่น้องมาฟังน้ำกันพ่อเพิ่นจะ เน้น จะเด่นชุดใดนะครับผม
โอ้ยเอาตัวเดียวไปเรียนท่านมันบ่อน
อันยังไงพ่อ
ตัวเดียวไปเรียนเลย
ตัวเดียวอัญญะพ่อพ่อ
อันนี้ เลขดับ
เอาจะมาอัญญะ
เลขดับหกหกไปเรียนเลย
ย่างไปใส่บัตรเนี่ย
ต้องว่าจังสั้นกับว่าหันโดด
เออ
โอ้ยพวกดี
เอา
ไปตะบงเก่าเปลี่ยนมันบ่งาม
โอ้ยมองเก่ามองมันบ่หมานกับบ่ไปเด้อ
เออ
มองมันมองมันเมียบบ่ได้ตัวนี้
อันไหนก็ได้ได้ก็พ่อ
นี่
โอ้ยยังสิเป็นเมียพัก
ยะสันเขาจะบ่ว่า เลขนอนมาติพ่อ
เออเลขนอนมาแม่
เลขเมบมา
โอ้
โอ้ยไม่ยังเลยห้อง
เอามามาเดือนสกาว
ยายยายมายายมา
มา
เพิ่นว่าบาง
เลขเมียบ
มันหมันก็รู้ได้ไหมมองหมันบ่หมัน
เพิ่นว่า เมียบมาเพิ่นว่า
เลขนอนมาเลย
อ่า เลขนอนมาเลข
อ่า
นอน
อ่ะ
เมียบมา
รอรับเงินหรือนอนรอเตะวะ
เอาสวัสดีครับพ่อ
อ่าหวัดดีหวัดดี
ค่ะสวัสดีค่ะพ่อ
สวัสดีเอาถามบ่เมียบบ่เป็นพ่อศักดิ์
เอาเข้ากับย่อลูกน้ำพ่อศักดิ์
บ่แมนเด้ อย่อมา
เอา เขียนทั้งพุ่นก็ได้เออคนเขียน
โอ้ยจะมันเมียบเลยเถอะ
โอ้ย
เอาสีได้พ่อว่าเอาสีน้ำเงินป่ะ
มาสีน้ำเงิน
เอานี่ สีน้ำเงินเนี่ย
บาดนี้เปลี่ยนวันที่เด้บาดนี้
เอามาเปลี่ยนวันที่ยังไง
เอากับวันที่สามพุ่นเด้อบาดนี้
มันเป็นเพิ่นเมียบคักมัน
ตะกี้ที่หนึ่ง บาดนี้ สามกรกฎา
อืม
เอาคือว่าสามกรกฎาคม
มั่วแล้วมั่วแล้ว
วันที่หนึ่ง
ที่หนึ่งบอก
ออก
แม่นอยู่บ่ใหญ่
พูน เดือนนาออกสามเทือวันที่หนึ่งวันที่สิบหก
เอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่แม่งที่ใดนี่
สับสนแล้ว
งวดนี้วันที่หนึ่ง
หนึ่งหยัง
หนึ่งกรกฎา
หนึ่งกรกฎา
นั่นแล้วเอาวันที่หนึ่งบ่ออก
ออกว่า
บ่แมนบ่บ่
เอา
ขอพาได้อัดคลิปเด้อเอาดีๆเด้อ
เออ เออ
เอฟ ซี
คือเก่า
หนึ่งกรกฎา
ค่ะท่านผู้ชม
เต้
มาหา
อ่า
พ่อศักดิ์นะคะเนาะมอยำนะฮะ งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบ
เต้
ลงมือแล้วพี่น้องพ่อศักดิ์ลงมือแล้ว
แมนบ่ลงมือลงมือลงมือ
เดือนกรกฎาเดือนนาออกสามครั้ง
เต้
พอออกวันที่หนึ่งกรกฎาออกวันที่สิบหกกรกฎาออกวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาครับผม
ตี
อ่าแมนเพราะว่าเพิ่นเลื่อนวันที่หนึ่งสิงหาบอออกเลื่อนมาเป็นวันที่สามสิบเอ็ดท่านผู้ชม
ตีตีตี
โค้งสุดท้ายเนี่ย
ลุย ลุยลุย
ลุยเลย
ลุยลุยลุย
หกแปด หกเจ็ด
โอ้ยตัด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  ตัดอยู่บ่ ฮะ ตัดอยู่บ่นี่
เอ
อืม้
ยเอ้ย
บนหรือล่างนะพ่อเนี่ย เออตัวใหญ่ๆสิ เอฟ ซี เห็นมักอยู่เนี่ย
อย่าไปเขียนไล่ไล่เด้อมันมั่ว
อืม อันนี้บน
บนอย่างเดียว
บนอย่างเดียว เน้นที่หกแปด หกแปดหกเก้าเจ็ดแปดเจ็ดเก้า
เลขพ่อศักดิ์
อ่าเน้นที่หกแปดคู่เดียว
คู่เดียวคู่เดียวคู่เดียวไปเล่นลวด
อ่า
บนอย่างเดียวเลยเนาะเนาะ
เลข บนอย่างเดียว
บนอย่างล่างนี่พ่อบาท
ก็
ล่างเลย
เนี่ย
บ่เขียนบนล่างแล้วก็สรุปให้รวด
ค่ะพ่อเอา
เอาล่างบาทเนี่ย
โค้งสุดท้าย
ห้วย
ล่าง
แหม
ล่าง
อีก
อ่าล่างเด่นตัวใด
ล่างอีกอยู่ใส่บูบานนี่ล่าง
เอาไว้ข้างๆกันนั่น
อ่า
หาแม่มันก่อน
อืม
เอา
เอา
ท่าน
อืม
ถ้าถ้าบ่ลุกย่างกับ
ผู้ชม
<laughs> บนบ่
เบิ่งด้วยล่ะจะกี่ลูกจะกี่นั่งจะกี่นอน
เออ
หาพอ
จัก
เอา
มันก่อน
จะเมีบ
เออเอา
หาพอมันก่อนหาพอมันก่อน
บน เอารอพ
เอา
ไปี่ว่ามันมี
น้อง
เล่นไฟก็ให้
พอมีแม่มัน
นี่ชุดบน
มีพอมันก็ไปแล้วเนาะ
ชุดบนเนาะเอาหันมาทั้งเดือนสกาวน้ำ
เอาท่านผู้ชม
ทั้งบ่าวเทาน้ำ
กะ
อืม
บนเนาะเบิ่งไปก่อนเดี๋ยวรอสำหรับข้างล่าง
อืม หกหกกับเจ็ดสิบบน
ค่ะ
แปดกับเก้าหน่วยหน่วยบนพี่น้อง
ค่ะ
หกเจ็ดที่สิบบนแปดเก้าหน่วยบน
หกแปดตัวเดียวว่าสั้นมาดูไทย
อ่า
ใกล้เลขสีออกแล้ว
ส่วนมากจะมาบ่ตัวเน้นแล้วเด้
บ่
อ่าพอสักมักมาตัวตัดแน่ตัวบ่มักแน่
หกเก้า
แม่นเจ็ด
เจ็ดแปดเจ็ดเก้ามีละทื่นรวดแต่ว่าหกแปด
เออ
ดับซะวะ
เออ มักมักเจ็ดเก้าพี่น้อง
เนาะ
อ่ารอชุดล่างเพิ่นแปลวคำพี่เพิ่นอยู่
เอา ค่ะ
อืม
อ่ะ ติด
เบิ่งพี่น้อง
ในระวังที่รอดกันเนาะเดือนสกาวกับเด
อืม พูนนะ
ลืมรถนะ
เวโทนิกที่
เริ่มยังกับพ่อ
ลืมรถ
แคลเซียมยาบำรุงสายตา
โอ้
โอ้สั่งซื้อได้เลย
อืม
อืมเปลี่ยนรถ
อืม
เออเปลี่ยนรถบาดนี้ลืม
มันหลายขั้นมาเดี๋ยวนี้
เอาจังหวะอยู่เอา
ลืมรถเจ้าของ
บ่เห็นรถนึกว่าพอสักบ่มามื้อเนี่ย
กูเทียมันใส่ขั้นเหลืองเด้
บอก
อ่า
อ๋อมันนั่น
มันนี่เปลี่ยนเป็นขั้นแดง
มันยันบ่ติด
โอ
เริ่มเริ่มมันมีราศีขึ้นตัวนี้สันโอ้
้ มึงจะเสียรถยังเป็นเสียข้ามมือนี่
มันยันบ่ติดขั้นนั่น
อืม
มันเปลี่ยนใหม่
อืม
ตำราว่าเป็นหอยา
ตำรา
เอา
เว้ย
จักอยู่ใส่บานปานซ้ำกันแล้วก็ห่อยา
อุ่นท่านผู้ชมท่านผู้ชม อืม
หาอยู่หาอยู่บานจักสิพ่อบ่พ่อบาน
อืม
อืม
อืม เสียงกับของแล้วพอสักเนี่ย อืม
เห็นบ่เนาะบัดนี้เนาะ
สอง
มาเห็นมาเห็นอันนี้
สุดเป็นบ่
อืม
ก็บ่ผิดจักเที่ย
อืม
แต่มันอายุมัน
อืม
อืม
หน่อยผมก็ได้สิบหกปีนึงนี่โอ้สิบ
อืม
อ๋อ
สิบเก้าปีอันนี้ผมก็ได้สิบเก้าปี
อ่า
แต่ว่าก็คือมีสองรอบ
แมนแมนเออบ่เปลี่ยนตัวนั้นก็ได้
อืม
วันนี้สิบหก
แมนแมน
สิบหกงวดแล้วตามสูตร
เออสิบหกงวดสองตัวมาตัวนั่นนี่นี่
อืม ครับ
นี่อันหัวก็เขาเริ่มอยู่นี่หนึ่งสอง
อืม อืม
สามสี่ ห้าหก
อืม
เจ็ดแปดสิบหกงวด
ครับ
สิบหกงวดคือยี่สิบ
อืม
แปดกับเก้าออกใส่กัน
ครับออกใช้กัน
ออกใส่กัน
อืม
บ่ได้กลับพร้อม
อ่าเอาชุดล่างรอพี่น้อง
บ่ได้กลับบ่ได้
ครับผม ชุดตองวดพอสักคือเปลี่ยนแปลงนี่
เออนี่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 
พอ
อ๋
เออนั่น
สักตัดตัวออกทีมแล้วนี่
เออ
อ
นี่ชุดที่พอสักให้ตองวด
จะจะซื้อซื้อไว้แล้วนี่
ซื้อไว้แล้ว
ศูนย์ห้าห้าศูนย์
ซื้อแล้ว
เก้าห้าเจ็ด
อืมอ่า
กับศูนย์เจ็ดกับห้าเจ็ดนี่เอานี่พ่อชุดล่างเนี่ย
เออบาทมา เออแม่นแม่นตัวเก่าตัวเก่า
เอาชุดล่างพ่อเขียนชุดล่างในในชุดสรุปให้น้ำนะ
อ่ะเอาไปเลย
อ่า
ชุดล่างชุดล่างชุดล่าง
เอา ครับ
อันนี้ล่าง
อันนี้คือรอบแรกเลยค่ะเด้อเน่เน่เน่น่ะเนาะ
หนึ่ง หนึ่งศูนย์ยังล่ะนั่งยังบ่เนี่ย
มีศูนย์ห้าห้าศูนย์ศูนย์เจ็ดแล้วก็
ศูนย์สี่แปด
อ่า
แปดศูนย์สี่สี่แปดสี่
ชุดล่างยังเป็นชุดเดิม
สุดล่างสุดเดิม
อืมเน้นเอา
เน้นๆก็เปิดเปิด
เอาเปิด
เปิดตัวเน้นสี่ห้าหก
นี่ว่าสีสี
ค่ะผู้ขามักแปดศูนย์แล้ว
สีแดง
แปดศูนย์เขาเลขผู้ขาคำนวณขอเลขคำนวณ
สี่ห้าหกนี่ เอาเท่านั้นพ่อ
วิ่งสี
วิ่งสี่ตัวเดียว
เน้นเนี่ยพ่อ เน้นตัวใดเอ้ยเป็น
ตัวนี้ก็สื่อ
มายากมายากพ่อนี่นี่
ก็ว่าไม่อยากงวดก้อนก็ซื้อตัวนี้ประหัดมันมุมกับกำกินเท่านั้น
นี่ นี่นี่นี่พ่องวดนี่นี่สี่ศูนย์
กำกินงวดก้อน
สี่ศูนย์แปดศูนย์นี่ท่านผู้ชม
เออเออสี่ศูนย์แปดศูนย์แมนแมนนั่น
ตัวที่พ่อเน้นที่แรกเนี่ยเอาสามคู่
เออนั่นนั่น
อืม
แปดศูนย์น่ะละถือแล้ว
ก็ยัง ก็ยังเน้นชุดเดิมนะพ่อเนาะ
อ่า
อืม
บาทนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเพราะว่าสี่สี่ห้าหกเน้นที่สี่สี่ห้าหกก็เป็นงวดที่ยี่สิบอันนี้มันเป็นเลขติดล่างเปิดอีกเปิดอีกยั่งยั่งอันนี้บาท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 นี้อันนี้หนึ่งหนึ่งสี่หกแปดเก้าสิบล่าง
หนึ่งสี่หกแปดเก้าสิบล่าง
นี่ก็เป็นได้
อืม
แปดเป็นได้สี่เป็นได้แปดเป็นได้โอ้
ครับ
ไปได้เบิด
ตอนนั้นเออ
อืม
ได้ได้ทุกตัว
ค่ะ
อืม
เอานี่
หลักสิบหลักสิบหลักสิบมันบ่อนมาหลายดอกมันก็ยี่สิบห้างวด
ยี่สิบห้างวด
จ้ะ
เข้าทุกงวดสิบ
เอาท่านผู้ชม
สิบล่างเข้าทุกงวด
นะครับเนาะ ชุดบนนี่พ่อศักดิ์เปลี่ยนเด้อพี่น้องเด้อจังไหนเนาะพ่อศักดิ์เปลี่ยนตัวถูกออกบ่เนาะ
เปลี่ยนกระซื้อคือเก่า
ครับศูนย์ห้าห้าศูนย์ ศูนย์เจ็ดห้าเจ็ดนี่เป็นชุดที่พ่อศักดิ์ให้ต่องวดครับชุดบนครับแต่ว่าโค้งสุดท้ายพ่อศักดิ์มีเปลี่ยนแปลงได้อพี่น้องเด้อชุดบนเด้อครับสิบบนหกเจ็ดหน่วยบนแปดเก้าหกแปดหกเก้าเจ็ดแปดเจ็ดเก้า
ศูนย์ศูนย์ แปด สี่
ชุดล่างยังยังเน้นอยู่ชุดเดิมพี่น้อง
เอาละเอาละล่างไม่เฮ็ดไม่ก็ได้คือเก่าน่ะตัดบ่ได้เลยนี่
หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์แปดศูนย์สี่สี่แปดสี่ เน้นที่แปดสี่สี่ศูนย์แปดศูนย์ครับ
ตัดบ่ได้นะ แต่สิบก็ยังกล่าวยังบ่กล่าว
ชุดบนเปลี่ยนนะพ่อเนาะ
สุดบนเปลี่ยนเปลี่ยนก็เอาคือเก่าได้ตัวเก่าก็เอาอยู่สูตรนั่นก็บ่ผิดจักเทีย
ครับ อืม
อืม
มาพ่อสูตรนี่ก็บ่ผิด
นี่เป็นสองสูตรแม่นบ่คะ
ครับ
เมื่อสอง
พ่อ
อืม
สูตรบาทนี้
ค่ะ
บาทนี้รอบนี้ที่ผิดสูตรใดสูตรหนึ่งได้บาทนี้
นี่แล้วพ่อพี่น้องครับชุด
เพราะว่า เลขบ่ซ้อนกันไหม
สิแม่นตัวมันคนละตู้เนาะ
อ้อ
ชุดแรกนะครับท่านผู้ชม
เลขบ่ส้นกัน
นี่ครับชุดห้าตัวมาสองตัวล่างงวดที่ผ่านมากับมาสามศูนย์ งวดนี้ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ แปดพี่น้องสี่ศูนย์ แปดศูนย์ นะครับเนาะแคปหน้าจอนี่ชุดที่พ่อให้ตองวด ชุดสรุปพี่น้องบนหกแปดเน้นหกแปดพี่น้องหกแปด หกเก้า เจ็ดแปด เจ็ดเก้า นะครับ
อันนี้กำลังดีสู้นี่กำลังดีมันก็
ล่างหนึ่งศูนย์ สี่ศูนย์ แปดศูนย์ สี่สี่ แปดสี่นะครับเนาะเน้นสี่ศูนย์กับแปดสี่เน้น
กำลังดีหัวหัวกระสิบหกงวด
แปดศูนย์
หัวกระสิบหกงวดหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
โอ้นี่นี่หัวกระสิบหกงวด
อืม
สิบหกหมวดแล้วครับท่านผู้ชมเอาแคปหน้าจอไว้ตามนี้ครับท่านผู้ชม
กำลังดี กำลังดีกำลังดี
เอาค่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจอตามนี้เลยนะคะ
อันนี้เป็นรอบแรกที่ปล่อยอันนี้เป็นรอบสอง อันนี้เป็นข้างล่าง
แรกกับชุดไอชุดไทายมักชุดใด
มักสุด
อันนี้ชุดแรกนะฮะรอบแรกรอบสอง
สุดมันหน่อยคือมักสุดทุดท้าย
สุดท้ายโอ้เน้นชุดสุดท้าย
อืมกำลังดีกำลังดี
กำลังดี
หัวกระสิบหกงวด
เน้นเน้นจุดสุดท้าย
เอา
ล่างล่างวิ่งซีดิ
พี่น้อง
ค่ะเอาค่ะท่านผู้ชมค่ะคลิป
แมนแมนวิ่งสี่
ล่างวิ่งสี่
นี้เป็นมุกฝากไว้
อ่ะ
ล่างวิ่งสี่
เพียงแค่นี้นะคะขอให้พ่อแม่
นี่ครับ
สำหรับคลิปนี้เนาะ
พี่น้อง
พ่อเน้นชุดนี้
ทุกท่านโชคดีนะคะเนาะ
ขอบคุณพอสัก
ตั้งแต่
ค่ะพบกันใหม่ใน
อีก
ตั้งแต่หกดับ
คลิปหน้า
ครั้งหนึ่ง
ก็ยังมักหกอยู่
ครับ
จ้ะ
ค่ะ
เอาขอบคุณพอสักอีกครั้งหนึ่งเนอะสำหรับเห็นแนวทางเอฟซี
อ้าวขอบคุณเอาเอาไปเอา
เพิ่นให้โชคให้ลาภเนาะ
พ่อ
ไปโศกไปลาบกัน
จ้าสวัสดีค่ะ
พ่อซัก อายะบ่
อายะรอบนี้อายะทุ่มแล้วทุ่ม
เอาครับ
ทุ่มเป็นทุ่มเลยรอบนี้
เอียง
พอกันคลิปหน้า
เอียงก็
อายะ
สวัสดีครับ
ว่านี่